สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการเปลี่ยนหัวเทียนรถยนต์แบบง่ายๆนะครับอันนี้ลุงตุ้ยก็เปลี่ยนหัวเทียนของรถลุงตุ้ยเองนะครับใช้งานมานานแล้วเราก่อนอื่นเราก็ต้องดึงฝาครอบข้างหน้าตรงนี้ออกก่อนนะครับเราก็จะเห็น ชุดของหัวเทียนเป็นแท่งคอยจุดระเบิดนะครับตัวนี้มีทั้งหมด4อันเราก็ต้องปลดปลั๊กตรงนี้ออกก่อนนะครับ เราต้องทำตอนที่เครื่องเย็นนะครับถ้าเครื่องร้อนๆก็ต้องมีผ้ามารองนะครับใส่ถุงมือนี่ลุงตุ้ยก็ค่อยๆดึงออกมาแบบนี้ทั้งหมด4อันเลยนะครับ นี่เรากดลงไปแล้วก็ดึงนะครับอย่าไปดึงตรงสายไฟนะครับเดี๋ยวสายไฟจะขาดแบบนี้นะครับมันจะมีน็อตอยู่4ตัวเราก็ใช้บล็อกประแจเบอร์10นะครับตรงนี้ขันออกเพื่อนๆหลายคนอาจจะทำเป็นแล้วนะครับอันนี้ลุงตุ้ยก็บอกสำหรับคนที่ ยังไม่ทำไม่เป็นนะครับอาจจะไม่รู้จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากนะครับนี่เราก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วค่อยๆหมุนน็อตเก็บน็อตให้ดีนะครับตรงนี้มีทั้งหมด4ตัวนะครับ เราก็ค่อยๆทำไปนะครับอันนี้เรามาแบ่งปันกันนะครับถ้าเราไปจ้างช่างก็ น่าจะเสียเงินเป็นหลักร้อยนะครับตรงนี้ อันไหนทำเองได้เราก็ทำอันนี้ลุงตุ้ยก็มาแบ่งปันให้กันเฉยๆนะครับ โอเคต่อมาเมื่อเราหมุนตรงนี้ครบออกหมด4ตัวแล้วใช่ไหมครับ นี่ ถ้ามันนานมากๆมันก็อาจจะแน่นนะครับตรงนี้อันนี้เราพยายาม ค่อยๆทำนะครับอย่าหมุนแรงเดี๋ยวมันจะไปด้ามประแจมันจะไปโดน สายไฟตรงอื่นขาดนะครับนี่เมื่อหลุดตรงนี้ได้แล้วนะครับเราก็สามารถยกตรงนี้ขึ้นมาค่อยๆดึงนะครับ นี่เราก็ดึงแท่งคอยจุดระเบิดตรงนี้ออกมาก่อนนะครับมีทั้งหมด4ตัวเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็คือ ใส่ช่องไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเรียง1 2 3 4แบบนี้นะครับ มันเป็นไซส์เดียวกันหมดแบบนี้นะแต่ถ้าในกรณีที่ รถมันสั่นหรือรถ วิ่งไม่สม่ำเสมอก็ควรจะเปลี่ยนที่แท่งคอยตัวนี้นะครับ อันนี้ต่อมาอันนี้ลุงตุ้ยจะเน้นหัวเทียนใช่ไหมครับที่จะมาแนะนำกับเพื่อนๆวันนี้นะครับลุงตุ้ยก็ใช้หัวบล็อกหัวเทียนของเขาโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้เป็นหัว เล็กๆนะครับ มันจะมีแบบใหญ่ก็มีนะครับอันนี้เป็นของหัวเล็กๆแบบนี้ก็ต้องใช้บล็อกแบบนี้นะครับ เราก็ทำการหมุน ทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันนะครับตรงนี้เกลียวจะเยอะหน่อยนะครับ เราก็ต้องค่อยๆหมุนไปจนมันหลุดออกจาก ตัว เครื่องนะครับตรงนี้ อาจจะแน่นหรือไม่แน่นก็แล้วแต่ความนานนะครับบางทีนานๆเปลี่ยนก็ หัวเทียนอาจจะแน่นมากแบบนี้นะครับนี่เราก็ค่อยๆหมุน เมื่อมั่นใจว่ามันหลุดออกจากตัวเครื่องแล้ว เราก็ไปหมุนจนครบ4ช่องก่อนนะครับตรงนี้มันยังไม่ติดขึ้นมานะครับนี่เราก็หมุนไป แบบนี้เลยนะครับ ระหว่างที่ลุงตุ้ยทำนี่คือเครื่องมันก็ยังร้อนอยู่นิดๆนะครับไม่ได้ร้อนแบบมากจัดนะครับโอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่เราลุงตุ้ยก็เอาถุงมือมาลองที่เราจะโน้มตัวลงไป นี่มันจะแน่นนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นปีแล้วนะครับ ลุงตุ้ยใช้มาน่าจะ1ปีแล้ว โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราทำการ หมุนเสร็จแล้ว เราก็จะใช้แท่งคอยที่เป็น ด้านที่เป็นยางนะครับเดี๋ยวลุงตุ้ยจะให้ดูตรงนี้นะเป็นยางเราจะใส่ลงไปนะครับเพื่อที่จะไปดูดหัวเทียนขึ้นมานะครับ นี่กดลงไป ไม่ต้องแรงก็ได้นะครับกดลงไปให้มันจมลงไปนิดนึงแบบนี้แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นมานะครับถ้ามันยังไม่ติดก็ต้องกดลงไปใหม่มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับนี่ แบบนี้เลยแล้วเราก็ดึงออกนะครับ ทำแบบนี้ทั้งหมด4หัวเลยนะครับ นี่ กดลงไป แล้วก็ยกขึ้นมันก็จะติดมาแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าตัวไหนมันยังไม่หลุดออกจากเกลียวมันก็จะดึงไม่ขึ้นเท่านั้นเองนะครับเราก็ต้องคลายออกตัวนี้น่าจะมีปัญหานิดนึงเดี๋ยวก่อนนะครับ โอเค กดลงไปให้แน่นแบบนี้แล้วก็ยกขึ้นมาก็จะติดมาแบบนี้เลยนะครับนี่ ไม่ได้ยากเลยนะเพื่อนๆเราก็เปลี่ยนเองเราซื้อมาเราเปลี่ยนเองก็ไม่ต้องเสียค่าช่างนะครับตรงนี้ โอเค ง่ายนิดเดียวเลยนะครับ นี่เมื่อเราเอาหัวเทียนทั้งหมดมาเทียบดูเนี่ยปีหนึ่งสภาพก็จะประมาณดำๆแบบนี้เลยนะครับ นี่แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่ว่าเราเก็บไว้เป็น สำรองก็ได้นะครับตัวนี้ต่อมาลุงตุ้ยจะเปลี่ยนเป็นชุดใหม่เข้าไปนะครับเป็นลิเธียม power นะครับกล่องหนึ่งก็มีทั้งหมด4ตัวแบบนี้นะครับ ราคาก็แล้วแต่ที่เขาจะ ขายกันนะครับอันนี้ลุงตุ้ยก็ได้มา4ตัวแบบนี้นะครับเป็นลิเธียม power เราก็ทำการ ปลด ตรงนี้ห้ามแตกนะครับถ้าเป็น ตัวเซรามิกมันแตกสีขาวๆเนี่ยมันแตกมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ต้องอย่าให้หล่นนะครับ เมื่อเราดึงตรงนี้ออกแล้วนี่ตรงนี้จะเป็นเกลียวใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะเอาด้ามตรงนี้ใส่ลงไปนะครับนี่ ไล่ลงไปทีละจุดเลยนะครับเราก็ใส่ลงไป ให้ครบ4ชุดเลยนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับอันนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเผื่อว่า มันหลุดมือลงไปตกลงไปอาจจะไปกระทบกับ เครื่องทำให้แตกได้นะครับตรงนี้โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วตรงนี้ ถ้าเกิด เราใช้หัวเทียนที่มี ดีหน่อยของแท้ หรือที่มาจากศูนย์เลยมันก็จะราคามันจะสูงนะครับอันนี้เราใช้หัวเทียนกลางๆนะครับพอใช้งานได้แบบนี้นะครับต่อมาลุงตุ้ยจะใช้บล็อกเดิมนะครับเป็นตรงๆลงไป หมุนให้มันแน่นให้มันตึงนิดนึงก่อนนะครับตรงนี้ มันจะเร็วกว่านะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ ตึงทุกอันเลยนะครับนี่เราหมุนลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยใช้ อันที่มีด้ามลงไป ทำให้แน่นนะครับตรงนี้โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ต้องใจเย็นๆค่อยๆทำไปนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็จะหมุนได้ประมาณแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นด้ามเก่าที่มันไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าเราใช้แก้ขัดได้ตรงนี้นะ นี่เราก็ทำการหมุนให้ตึง เมื่อหมุนตรงนี้ตึงแล้วแบบนี้นะครับ นี่เราจะใช้อันที่มันมีด้ามสำหรับโยกนะครับตัวนี้ นี่เราก็จะจับตรงนี้มันจะหมุนง่ายแล้วนะครับเพราะว่า ตัวที่เราหมุนไปทีแรกมันพาไปตึงแล้วนะครับตรงนี้นี่เราก็ดึงอีกนิดหน่อยนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาแค่พอรู้ว่าแน่นก็พอนะครับตรงนี้ นี่ตรงไหนที่มันยังหลวมอยู่เราก็หมุนเข้าไปก่อนนะครับตรงนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ทั้งหมด4ตัวเวลาเราหมุนเข้าก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับตัวนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่หมุนเข้าไปจนครบเลยนะครับเมื่อครบตรงนี้แล้วต่อมา ใส่แท่งคอยลงไปทั้งหมด4ตัวอย่างที่ลุงตุ้ยบอกนะ ใส่ช่องไหนก็ได้นะครับตัวนี้ไม่ได้ต้องเรียงนะครับนี่เราก็ต้องใส่ให้ตรงกับรูน็อตที่จะยึดนะครับแค่นั้นเองนะครับ เราตรวจเช็คดู อย่าให้มีเศษอะไรหล่นลงไปนะครับนี่แล้วก็เอาตรงด้ามที่มีรูน็อตส่วนยางตรงนี้บางอันเราเผลอหลุดไปมันก็จะไม่ใช้ไม่ได้นะครับเราจะต้องมียางรองตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ทั้งหมดเลย ก็4ตัวนะครับ นี่แล้วเราก็จะใส่น็อต ยึดตามตำแหน่งที่ เขากำหนดไว้นะครับมันจะมีทั้งหมด4ตัวเหมือนกันนะครับตัวนี้ เราก็หมุนเข้าไปเลยง่ายๆเลยนะครับเห็นไหมเพื่อนอันนี้บางอย่างที่เราทำได้เราก็ทำเองก็ได้นะครับตรงนี้ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆแบ่งปันกันนะครับลุงตุ้ยก็ได้ทำตรงนี้ก็เลยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆที่ ยังทำไม่เป็นหรือไม่รู้ได้ใช้งานกันนะครับตรงนี้ ส่วน FC ที่รู้แล้วก็ ขอบคุณนะครับที่ให้เป็นกำลังใจให้กันเราแบ่งปันกันนะครับ เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับเมื่อได้ตรงนี้แล้วเราก็ใช้ประแจเบอร์10ตัวเดิมเลยนะครับขันให้แน่นตรงนี้ต้องแน่นเลยนะครับ นี่ เอาให้แน่นเลยนะครับ หมุนเข้าไป แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ บาง FC บางท่านอาจจะเป็นมีเป็นบล็อกแบบ เป็นตัวโยกก็จะง่ายนะครับ ตัวนั้น นี่ลุงตุ้ยก็ทำแบบนี้ ลุงตุ้ยก็ทำประมาณแบบนี้นะครับ นี่เลย เมื่อเสร็จตรงนี้ทั้งหมด4ตัวแล้ว เราก็จะเอา สวิตช์ของเขาสวมลงไปตามเดิมเลยนะครับ แค่กดเข้าไปเฉยๆนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เราก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เราก็ปิดฝาครอบตามเดิม แล้วก็เก็บอุปกรณ์ต่างๆให้ครบเลยนะครับ อย่าให้มี วัสดุต่างๆหลุดหลงอยู่ในเครื่องนะครับ อาจจะมีปัญหาได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ
อันนี้
คลิปนี้ลุงตุ้ยก็
ก็ทิ้งไปนะครับ อันนี้
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
หรือว่าจะเก็บไว้สำรองก็ได้นะครับ ยามฉุกเฉิน
ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ